ทีนี้มาดูกิจกรรมต่อไปกันบ้างดีกว่านะคะ เป็นเรื่องของทิพยประกันภัยค่ะเขาทำมาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมทิพยสืบสานรักษาต่อยอดนวัตกรรมศาสตร์พระราชาครั้งนี้ค่ะ จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 18 แล้วนะคะ ถือว่าเป็นการร่วมอนุรักษ์กระบือไทย และพากันไปถึงจังหวัดสระแก้วค่ะ
อืม
โดยอย่างงานนี้เนี่ยนะคะอย่างที่เราทราบกันดีว่ากิจกรรมนี้เนี่ยทางทิพยประกันภัย และก็ภาคีเครือข่ายผู้จัดงานเนี่ยค่ะเขาให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ด้านการทำเกษตรกรรมค่ะ แล้วก็เป็นการนำคณะครูอาจารย์นะคะที่ได้รับคัดเลือกจากทั่วประเทศเนี่ยลงพื้นที่กันไปดูเลยงานนี้ ไปร่วมประสบการณ์ในการทำเกษตรไฮไลท์ของครั้งนี้เนี่ยก็คือเป็นครั้งที่ 18 แล้วนะเขาก็มีไฮไลท์ในการทำการปลูกข้าวทำนา อนุรักษ์กระบือไทยส่งเสริมประเพณีการสู่ขวัญควายนั่นเองนะคะ ที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะก็เดี๋ยวนี้เราอาจจะไม่เคยได้เห็นแล้วเนาะ
อืม
นะคะ แล้วก็ร่วมกันไถ่ชีวิตโคกระบือนั่นเองนะคะ
โอ้โฮ
คือหนึ่งในนั้น คุณเคยทำปะ
ไม่เคยคือสังเกตเลยแต่ละคนดูแบบเฮ้ยเฮ้ยทำยังไงทำยังไง
ยึกยักยึกยักหน่อย จริงๆ จะบอกว่าหนึ่งในนั้นนะคะ ในการไถ่ชีวิตนั่นก็คือกระบือเผือกนั่นเองนะคะเพศผู้ที่มีลักษณะอย่างที่เห็นในภาพนี้ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ นี่ไหม นี่ไง
ลักษณะนี้นะคะจึงได้ยื่นเรื่องเสนอทูลเกล้านะคะ ถวายเป็นกระบือทรงเลี้ยงด้วยนะคะ ที่โครงการโรงเรียนกาสอนกสิวิทย์นั่นเองค่ะ
อืม
จริงๆกระบือเผือกนี้มันก็เป็นลักษณะที่ดีเนาะเราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ
เออ
จังหวัดสระแก้วนั่นเองนะคะ ก็ถือว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้เราก็ไปติดตามชมกันได้นะคะ กับคุณวิชุดาไตรธรรมนะคะ ที่ปรึกษากรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่พวกเราโครงการทิพยสืบสานรักษาต่อยอด มาทำโครงการครั้งที่ 18 เรามาที่จังหวัดสระแก้วนะคะ ครั้งนี้เรามาทำกิจกรรมตามฐานต่างๆ แล้วก็มีไฮไลท์ที่สำคัญก็คือการมาที่โรงเรียนกาสอนกสิวิทย์ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนควายดร.ดนัยจันเจ้าฉายประธานมูลนิธิธรรมดีได้บอกบุญเรื่องการไถ่กระบือวันนี้ได้กระบือเผือกมา1ตัวแล้วก็ยังได้กระบือตัวอื่นๆอีกรวมทั้งหมด28ตัวลูกในท้องอีก6รวมเป็น34ตัว เงินที่หลั่งไหลมาในท่ามกลางเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยนะ หลั่งไหลมา 1,100,000 กว่าบาท ในเวลาแป๊บเดียวนะคะอันนี้ก็อนุโมทนาบุญให้กับท่านผู้ชมที่ดูรายการนี้อยู่นอกจากการมาไถ่ชีวิตในวันนี้แล้วเราก็จะมีกิจกรรมตามฐานต่างๆว่าศาสตร์พระราชานั้นมีทั้งหมด 4,800 กว่าโครงการนี่ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมนั้นนะคะคนไทยทั้งหลาย ถ้าศึกษาเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับศาสตร์พระราชาเนี่ยท่านจะรู้ว่าสิ่งที่พระองค์คิดเนี่ยท่านคิดแล้วลงมือทำแล้วมีผลสำเร็จนะเป็นผลสำฤทธิ์เชิงประจักษ์เพราะฉะนั้นวันนี้เราภาคภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยแล้วได้พาคณะครูบาอาจารย์เนี่ยมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยที่มาร่วมกิจกรรมรวมทั้งสื่อมวลชนด้วยก็ทั้งหมดเนี่ย เบื้องต้นก่อนนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการที่เรามาแชร์เรื่องดีๆให้ฟัง ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ทางทิพยเขาจัดบ่อยนะฮะกิจกรรมแบบนี้อันนี้คือกิจกรรมทิพยสืบสานรักษาต่อยอดนวัตกรรมศาสตร์พระราชา
ค่ะ อืม
ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะถอดบทเรียนด้วยนะฮะคนที่ไปอบรมเนี่ยก็จะได้เข้าใจในเรื่องของศาสตร์พระราชามากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะครั้งนี้นะคะถือว่า ได้เต็มอิ่มนะคะทั้งการเรียนรู้แล้วก็ได้บุญด้วยเห็นว่ายอดบริจาคนี่ประมาณล้านกว่าบาทนะคะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะถือว่าได้มีส่วนร่วมค่ะในการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะจำนวน27ชีวิตและมีลูกในท้องอีก6ชีวิตรวมเป็นทั้งหมด34ชีวิตด้วยกันนั่นเองนะคะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็ครั้งหน้าค่ะทางรายการก็จะ
อืม
ติดตามนะคะไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันแน่นอนนะและเห็นแอบได้ยินมาว่า
ครับ
ถ้าไปที่ป่าละอูที่หัวหินนะคะนอกจากทุเรียนจะดีแล้ว
เออ
<laughs> ก็อย่าลืมนะคะ พาผู้เข้าอบรมนะคะไปทำไบโอดีเซลค่ะเพื่อเป็นพลัง้งานทางเลือกนะคะที่เหมาะกับยุคนี้น้ำมันก็สูงขึ้นทุกวันฉันจะปั่นจักรยานมาจัดรายการแล้วนะ
โอ เออ <chuckles> บ้านอยู่ไหนเดี๋ยวก่อน
<laughs> รามคำแหงอะ
โอ้โฮ
ไม่ได้หรอ
เอารถไฟฟ้าก็ได้
โอเคใกล้เสร็จแล้ว